สวัสดีค่ะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะอันนี้เป็น EP 2 นะคะ EP 2 ของวันเสาร์นะคะ สวัสดีนะคะอันนี้ก็การเดินทางนะคะEP แรกเนาะน้องกับแม่อาบน้ำแล้วนะคะ EP 2 แล้วก็เดินทางนะคะ เดินทางพาน้องกับคุณแม่ไปปล่อยที่ป่านะคะ ให้ไปเป็นช้างป่านะคะ วันนี้ <laughs> เป็นช้างป่าทุกวันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปทางโรงเรียนบ้านหนองบัวนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านหนองบัวนะคะ ผ่านหมู่บ้านของเรานะคะ นี่เดินไปด้วยกันเลยนะคะ ก็จะมีช้าง2เชือกนะคะ พี่ควาน2คนนะคะ แล้วก็น้องควานอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คน3ช้าง2นะคะเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ในแต่ละวันนะคะ ช่วงตอนสายๆนะคะก็ถือว่าสายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ9โมงกว่าแล้วนะคะ9โมงเช้ากว่าๆนะคะ นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆ เดินไปด้วยกินไปด้วยนะคะ น้องบุญเหลือดูอ้อนพี่ควานนะคะ อยู่เป็นไง <laughs> เป็นลูกช้างที่อยู่เป็นนะคะ เป็นลูกช้างที่โชคดีอีกเชือกหนึ่งนะคะสำหรับน้องบุญเหลือเนาะ เพราะว่าน้องได้ทำงานแบบอิสระนะคะ เป็นช้างสายธรรมชาตินะคะ ได้ทำงานกับคุณแม่นะคะ น้องก็จะอิสระประมาณนี้นะคะ นี่ เป็นไงล่ะ งาดูงา คือน้องโตขึ้นเยอะแล้วนะคะ ดูจากความสูงเนี่ย สูงกว่าพี่ควานของน้องแล้วนะคะ
ว่ามา
เดี๋ยวอีกประมาณสักปี2ปีก็จะสูงเท่าแม่แล้วมั้งน้องบุญเหลือนี่ เป็นลูกช้างที่หน้าตาตะมุตะมินะคะ น่ารักอีกเชือกหนึ่งนะคะ เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายตอนน้องแบบ วัยกำลังซนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งมาตอนน้องได้ประมาณ2ขวบกว่าแล้วนะคะ ตอนนั้นน่าจะ2ขวบขวบกว่าๆเนี่ยนะคะ น้องควานก็ทำคลิปไม่เป็นนะคะ ช่วงนั้นหลบรถ <laughs> หลบทางให้พี่รถก่อนนะคะ รถเยอะมากนะคะ เป็นเขตชุมชนนะคะ ชุมชนบ้านหนองบัวนะคะ รถเยอะมากค่ะ สู้ไหวเปล่า วันนี้ก็เดินระยะไกลอยู่นะคะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ไกลอยู่ เพราะปกติแล้วเราจะ ถ่ายบริเวณแถวแถวโรงช้างบ้าง แถวแถวบ้านพี่ควานน้องบุญเหลือบ้างนะคะ วันนี้ก็เดินไกลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำงานเนี่ย เราจะให้ทำที่ซ้ำๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะโดนติบ่อยมากนะคะ <laughs> เอ้ยเนาะ กว่าจะได้เหมือนจะง่าย แต่ไม่ง่ายนะคะ งานของเรานะคะ อันนี้น้องควานก็ ใช้กล้องหน้านะคะ ถ่าย อันนี้เดินเข้ามาเขตในโรงเรียนแล้วนะคะ โรงเรียนบ้านหนองบัวเป็นทางเข้าค่ะ เป็นทางเข้านะคะ เป็นถนนทางเข้าโรงเรียนบ้านหนองบัวจ้า ที่ลูกสาวนะคะ ลูกสาวแสนสวยของน้องควานนะคะ เรียนอยู่นั่นเองจ้า นี่นะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ทางถนนทางเข้าโรงเรียนเลยนะคะ กินอย่างเดียวน้องบุญเหลืออร่อยไหมโอ้ยเนาะ <laughs> ให้คุณลุงนะคะ คุณลุงเขียวมาดูช่างนะคะ ก่อสร้างบ้านของน้องโมเมจ๋านะคะ อ้วนครับดูหน้าตาบ้องแบวเชียวลูก บุญเหลือเรื่องกินเรื่องใหญ่ครับผมนะคะ ดู <laughs> บังมิดเลย นี่นะคะ โครงการ บ้านน้องโมเมจ๋านะคะ โอ้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ น่าจะใช้เวลาอีกไม่นานมากนะคะ ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ดู เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ บ้านพี่เมย์ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ถนนทางขึ้นไปโรงเรียนนะคะ ตรงนี้แบบเหมาะเจาะมากนะคะ สวยนะคะ เหมาะมากนะคะ กับการทำโรงช้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่คุณแม่วงเดือนเคยมาผูกนะคะ กกหลักเก่านะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ นี่คือทางขึ้นไปโรงเรียนนะคะ โรงเรียนจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ โรงเรียนประถมนะคะ โรงเรียนบ้านหนองวัวค่ะ ดูน้องอ้วน เหนื่อยยังอ้วน อันนี้ยังไม่ถึงนะคะ <laughs> เดี๋ยวเลยโรงเรียนไปอีกนะคะ ดูหน้าตา ทำหน้าตาแบบบ้องแบ๊วใส่ซื่อ เรื่องกินเรื่องใหญ่กินอย่างเดียวเลยนะคะ ขโมยอ้อยกรอบคุณแม่วงเดือนนะคะ มากินเนี่ย น้องอ้วน อ้อยกรอบนะคะ
ไปจัดหนึ่ง
นี่นะคะ ทางเดินขึ้นไปนะคะ โรงเรียนก็จะอยู่ซ้ายมือเห็นไหม เจอหลังคาโรงเรียนแล้วนะคะแต่เราจะเดินขึ้นไปอีกนะคะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ทำมาจัด น้องเขาได้บุกเก คน ไหนคือไอ้ควานเนี่ย
อันนี้ก็เป็น รั้วโรงเรียนนะคะ
ไงมา ออนอาดุย
ไหวไหมอ้วน
ห้ามหลัง
<laughs> ใจสู้หรือเปล่า <laughs> วันนี้เดินไกลนะคะ
เลย
ไกลมาก
หอยหลัง
ไกลพอสมควรนะ น้องควานก็ไม่เคยเดินนานแล้วนะคะ คนก็ตัวอ้วนๆขาสั้นๆด้วยนะ เดินไม่ค่อยจะทันน้องช้างหรอกแม่ๆขา
ไอ้บเต้คุณงงเลยลอง
ไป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  <laughs> นี่ค่ะ
ปัจเจปัจจุบัน
นี่ประตู
ว่าไอ้แม่
เข้าโรงเรียนนะคะ นี่ประตู
เสร็จเอง
เข้าไปในโรงเรียนเลยนะคะ เราก็เดินเลยไปอีกนิดนึงนะคะ
กับมาปีถ้าจัดกับมาลิกับลิ
เดี๋ยวจะพาสองแม่ลูกไปปล่อยป่า
จัดจีขามพุ่งหลอกอยู่มะพญานาค
เดินกันไปอย่างนี้แหละค่ะ เดินไปคู่กัน
เออ
<laughs> มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะ
โอ
วิ่งก็วิ่งด้วยกัน
้ยจะได้จัด
แต่เรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบเดินเดินไปแล้วก็ช้างวิ่งอย่างนี้นะคะ แต่เหตุการณ์ที่เคยเจอล่าสุดก็คุณแม่วงเดือนนะคะ วิ่ง
ไป
เพราะว่าเอาวัวทั้งฝูงเลยนะคะ วิ่งมาแม่วงเดือนก็เลยตกใจนะคะ นางก็เลยพาพี่ควานวิ่งเลยนะคะ ทั้งที่พี่ควานอยู่บนคอนะคะ อันนั้นก็ผ่านมาแล้วนะคะ เหตุการณ์ <laughs> แต่ครั้งนี้น่าจะไม่มีอีกแน่นอนนะคะ ดูน้องอ้วน เดินอย่างนี้เราก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ
เดินมาเจ๊
ถ้าเราไม่กินเยอะหมายถึงน้องควานอะไม่กินเยอะนะหุ่นดีแน่นอนแต่ว่า
มุดดอมไป
ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งหิว ใช่ไหมคะเดินเหนื่อยๆเนี่ยกลับถึงบ้านกินน้ำเย็นๆโอ้ยมีอะไรอร่อยๆกินเนี่ยกินหมดนะคะ
เท่านะ ยังมันเศร้าเอ็นเด้
กินแล้วมาสำนึกผิดทีหลังนะว่าโอ้ยฉันไม่น่ากินเลย <laughs> ใช่ไหมบุญเหลือบุญเหลืออ้วนได้ยิ่งอ้วนยิ่งน่ารักนะคะน้องช้างอ่ะอันนี้เลยโรงเรียนมาแล้วถึงแล้วนะคะอันนี้
จะไปวิ่งหนีฝรั่งกันมาก็มาตลาดไป
EP 2นะคะคือการเดินทางนะคะการทำงานวันเสาร์
แม่ตัวทำเรื่อง
EP 2นะคะการเดินทางของเรานะคะมาถึงแล้วนะคะ นี่ มาถึงป่าแล้วเดี๋ยวจะปล่อย สองแม่ลูกนะคะอยู่ป่านะคะนี่ อันนี้ก็ปล่อยเราก็ทำงานด้วยนะคะนี่ก็คือการทำงานนะคะ ปล่อยเลยชิวๆเห็นไหมไม่มีพี่ควานนะคะก็คือปล่อยให้เขาอิสระนะคะแล้วก็เก็บงานนะคะ คือไม่อยู่นิ่งนะช้างเพราะว่าเขาไม่มีโซ่ใช่ไหมคะเขามีสิทธิ์ที่จะเดินไปไหนก็ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ความผิดของเขานะคะเราเป็นคนปล่อยเขาเอง <laughs> เราเป็นคนปล่อยเขาเองนะคะเราก็ต้อง ยอมรับชะตากรรม สมมติว่าวันนี้เนาะช้างให้ความร่วมมือช้างไม่วิ่งช้างไม่หนีก็คือโอเคไปนะคะแต่ถ้าวันไหนที่ช้างแบบ ฉันคึก คึกนะวันนี้ช้างคึกอยากจะวิ่งอย่างเงี้ยโอ้ยกรรมเลยค่ะกรรมของพี่ควานเลยนะคะ <laughs> แล้วช้างกับป่าเป็นของคู่กันนะคะถ้าเขาได้เตลิดอ่ะเขาวิ่งเข้าป่าเราไม่ทันเขาแน่นอนนะคะเพราะว่ามันรกนะคะ นี่ดูแม่วงเดือนแบบเนี่ยแหละตัวการเลยนะคะคือไม่อยู่นิ่งนะลูกยังอยู่นิ่งแต่ตัวเองอ่ะ เดินอย่างเดียวเลยนะ เดินอย่างเดียวเห็นไหมยิ่งกินยิ่งจ่อยนะคะดูหุ่นคุณแม่วงเดือน ยิ่งกินยิ่งจ่อยถ้าดูทางนี้นะ บางมุมก็ดูเหมือนอ้วนนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วหุ่นคุณแม่วงเดือนตอนนี้ก็คือโอเคขึ้นกว่า ที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมาหนักกว่านี้นะคะก็ เกือบจะล้มก็เคยมาแล้วนะคะคุณแม่วงเดือนเพราะว่า เรื่องการกินของเขานี่แหละค่ะคิดถึงลูกบ้างอะไรบ้างนะคะเนี่ยเป็นช้างที่เลี้ยงยากเรื่องของการกินอีกเชือกหนึ่งนะคะดูน้องอ้วนน้องอ้วนก็เดินตามแม่ <laughs> โอ้ยช้างป่านะคะดูช้างป่าจริงๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะ EP 2นะคะเดี๋ยวจะมี EP 3นะคะ EP 3คือเราจะเดินกลับบ้านนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ EP 3ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ